เดี๋ยวพ่อคนนี้เล็กมาให้แม่นะ แม่มันสิไปลงขุดปลา เห็ดขาวออกอีหลีนะ
เอ้ย เอาแม่ เอาแม่
เดี๋ยวแม่เบิ่งว่ามันแม่นบ่
แม่น
ก็แม่นอีหลี
เห็ดขาว เออ
แค่ดอกเดียวนี่ เอาไปเดียวบ่ออก ถ้ามันมีหมู่แม่ก็ออก
นี่ไปเก็บเห็ดขาวสู่กินนำนี่ เห็ดที่มันไม่ได้ขมอะที่พี่ชอบกินอะ
เออ มดกัด
ป่านี่ล่ะ ป่ายูคานี่ล่ะ แม่เดี๋ยวเบิ่งเห็ดขาวอยู่ มองนี่ก็สิรวมกันนั่นล่ะ ของป่าหั่นนี่ ยูคาบักโกนะ บ่อนป่ายูคาเพิ่นเด้ ป่ายูคาโกโม ก็อยู่หั่นล่ะ มันก็อยู่ในลูก มันไม่ต้องไป มันก็เข้าไปพุ่น
อะไร แม่เอง โอ๊ย ไม่ได้จำบ่ได้
งั้นมันจำกินได้อยู่
มันอยู่ข้างใน โอ้ย ได้เห็ดขาวจ้า เขาได้เห็ดขาวแล้ว
ไง
อันนี้เห็ดขาวพี่น้อง อันนี้บ่ขมเด้อ บ้านหาลางบ้านหาลางคนเขาเจ้าก็สิว่าเห็ดดิน
เห็ดดิน
แซ่บ หวานพุ้นนะ เห็ดขาว เห็ดขาว อันนี้สิหวาน แกงหวานแซ่บ ออกเป็นหมู่คือกัน เอามีดจิ้มออกค่อยๆ บ่ายมันสิมุ่นนะ มีลูกน้อยพร้อม ไปกันต่อ มานำกันกับ กัน ป่ามันแปลน หาเห็ดง่าย เอาที่ยางเห็ดอยู่นี่ มันมีไหมล่ะ ยายจร มันมีไหมล่ะ ยายจร มันคุมเหรอ ได้เห็ดขาวสามดอก นี่มีแต่ฮอยเขี่ย เป็นการเดินหาเห็ดที่ชิลมาก เพราะว่ามันไม่รก
ใช่ มันเป็นแห้งๆ นะ
มันก็แห้งแท้ โอ้ย จะว่า เขาเจ้าไปได้อยู่ทางใด ทางพุ้นติ แต่ทางนี้เป็นดินซุ่มๆ
ต้องดูแถวที่มันเขียวๆ ไหม
ทางนี้เป็นดินซุ่มๆ น้องน้อย เห็นไหม เห็นน้องไหม เห็นบ่ เบบี
ว่าเห็นได้ยังไง
เลิศ นี่เด้ ได้กีหนึ่ง กีน้อย พรากผู้เยาว์ แล้วก็สิออกเป็นหมู่ คันบ่มีเฮาก็ย่างต่อ แต่เนาะ แต่ว่ามันสิออกบ่ไกลกันดอก คันมันเห็นอยู่เดี๋ยวมันก็สิอยู่นำหมู่นี่ล่ะ ได้อยู่กี่
มองเห็นแม่แค่เราก็เบิ่งมื้อนั้นแม่เข้าไป มันเน่าเป็นหมู่เดินอยู่
บ่ มันบ่มีคนเข้าไป
เออ แม่เข้าไปเบิ่งหมู่บ้านนี่เลยว่า
ได้กีน้อยนึงหั่น แสดงว่ามันก็สิออกอยู่ เอาสิ บ่รับสาย คือบ่ว่า มันเสียฟังหนึ่งมันสิออกข้างคลองอยู่ข้าง ฮะ แม่น แห้งอีหลี แต่ว่ามันแปน คนก็เลยมา วันนี้เราจะได้กันกี่ดอก
นั่นสิ ยุงเยอะ
หมากหวายตัวนี้ ว้าย ของไผล่ะแม่ แม่ ของไผ หมากหวาย กินได้บ่ ผลไม้วัยเด็ก
ยุงหลาย
ยุงหลายนั่นล่ะ ซ้ำพ่อบอกให้ใส่หมวก นี่เด้ อ่อนใกล้ๆ ขอแน่เด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปเอานำแม่พุ้นน่ะ เป็นหมู่อยู่ อย่าฟ้าวเก็บ อย่าฟ้าวเก็บ ขี้ก่อน ขี้ก่อน นั่งขี้ซะก่อน
<laughs>
มันสุกไป โอ้ย มันสุกแล้ว
อันนี้หมากอะไร
หมากหวาย
หมากหวาย
มันเฟือน แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ ขอแน่เด้อ โอ้ย มีดบ่เข้า คูเบิด ก็สิได้กิน เออ
เอา ได้กินบ่ล่ะ
ผลไม้วัยเด็ก อย่าฟ้าวเก็บ อย่าฟ้าวเก็บ ผลไม้วัยเด็ก
หมากหวาย
หมากหวาย มันจะเป็นอารมณ์แบบว่า นี่ นี่ นี่
โอ้ย แล้วสิทิ่มตา
เอานี่
ฮะ
เป็นไง
ฝาด
มันจะเปรี้ยวๆ หวานๆ เฟื่อน
เฟื่อนคักเลยนะตัวนี้ บ่มีอย่างอื่นเลย <laughs> วันนี้เราก็มาเลาะไปตาม นี่เรามาเลาะตามริมนาฮะ ของกิ่ง <coughs> เลาะ
เห็นบ่พี่น้อง จ้ะ
เลาะหาของป่า
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
โอ้ ตรงนี้เยอะเลยนะ
นี่นะจ๊ะ นี่ ตัดขาออกงามๆ กัดกันเดียวมานำกัน ทำไมซุ่มนี่ นี่ทำไมน่ารักจังเลย อุ้ย แสดงว่ามันออกซุมื้อ เพราะว่ามันยังบ่เฒ่า
อันนี้เห็ดอะไรครับ
เห็ดขม
อันนี้เห็ดขม
เห็ดเผิ่งขม หรือเรียกสั้นๆ ว่าเห็ดขมนะจ๊ะ
เห็ดที่เจอเยอะสุดใช่ไหม
ใช่ มันออกเป็นหมู่ มันออกเป็นเพื่อนกัน ยามมันออก มันออกเป็นหมู่ เขาเจ้าก็เลยเก็บได้เทื่อละหลาย คันไปป่าใดที่ว่า เอ้า แม่นหยัง คันไปป่าใดที่แบบว่ามันออกคักนะ ก็สิได้หลาย แบบแป๊บเดียวเต็มตา มันสิได้เทื่อละจั่งซี้ล่ะ แม่นหยัง
ผู้ติดตาม
เป็นอิหยัง เขาสวบอีกติ ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับ
เราจะหาเห็ดขมด้วย แล้วก็หาเห็ดขาวด้วย
เข้ามาวันนี้คือมาหาเห็ดนะ
ใช่
แต่ว่าจะได้เห็ดอะไรไปบ้างเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ มาชาไทยช่วยหาหน่อย
เหยียบเห็ดมือเบิดเลย
ไว้ใจได้เลยฮะ ลองดมหาอะไรแบบ
ถึงห้องนี้บ่ ว่ามันหอม มันบ่ทางขึ้น
อ้าว
มันอีไอติมสุดเซิง
ไม่ เหมือนธานอสมันเจออะไรหรือเปล่า
มันมานำกอนี่มันก็สิออก มันกอหยัง มันมักออกไป
แบบอับๆ อย่างเงี้ยบ่
แม่น หม่องใดแบบซุ่มๆ อ่ะ เป็นฮอยเขี่ยเห็ด เปลี่ยนไปเปิดดู
มันไม่ค่อยซุ่มแล้ว
เป็นฮอยเขี่ยเห็ด อ้าว
ตำป่าตำเมืองไป ยุงลาย
หมานบ่มื้อนี้
อันนี้มันเห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดตายเบื่อ ก็มีเลือด อีใดแล่นไกลว่างหั่น
ไอติมเหรอ เออ สดๆ เลยเนี่ย ไอติมเหรอ
เตรียม
ที่มันร้องเมื่อกี้มันโดนหนามหรือเปล่า ติม ติม
ไอติม ไอติม
ไอติม มาเนี่ย
นี่ที่เขาจิ้มดาบเลยสิ โอ้ มันอยู่หน้ามันนั่นเด้ นั่นน่ะ อยู่หน้ามันน่ะ เห็นบ่
เออ เออ โดนเยอะไหม โดนหนามทิ่มบ่
เตรียม
โอ้ ซุ่มเลย หูเหรอ โดนหู
เขากัดมั้งติ
ไม่นะ เมื่อกี้เหมือนมันไปอยู่กอนู้นน่ะ เออ มันโดนกอหนามอ่ะ
อยู่หูมันน่ะ เห็นบ่ เลือดสดๆๆๆ อยู่นะ
มันทิ่มเข้าที่หู
เดี๋ยวค่อยไปล้างให้ มันก็สิเลือดแผลเองละมั้ง กระบาดกระแผลมันน่ะอีเฒ่า เฒ่าบ่อยู่ซื่อๆ เฒ่าบ่เจียมตัว
ได้แบบทำตัวเหมือนไม่เจ็บอะไรเลย <laughs> แบบยังบู๊ต่อเซ่
ไอ้คุณบอกว่า เฮ็ดหยังฉันบ่ได้ดอกช่วงนี้ ก็ขนาดกินยา ยาเบียร์แล้วฉันก็ยังสามารถพาลูก
กูบ่ย้านหยังแล้วที่ชีวิตนี้
รอดมาได้นี่หว่า มาผสมกับน้ำเกาะหูว่าซั่นบ่ เนี่ยเลือด
นี่ก็ในหนังแล้วนะ แบบว่า <laughs> โดนยิงแล้วแบบหลบหนี
แผลเลือดก็ด้วยนะ เลือดมันไหล
จะบ่ทะลุหูอยู่บ่
โอ้ย จอมปลวกมาอย่างเงี้ย แม่ เห็นอยู่บ่ โอ้ คือบ่นี่
เจอแล้วบ่
พี่ไม่เห็นใช่ไหม
พี่มองไม่ออกเลยล่ะ
มันเพิ่งแบบเบบีเลย นี่มันมีน้องน้อยด้วย นั่นก็มีน้องน้อยนี่ อุ้ย ของมันสิออกอยู่ นี่นะ นี่ นี่ เก็บเบิดกู บ่ปล่อยจงไง น่ารัก น่ารัก
อันนี้ก็เห็ดขมใช่ไหม
ใช่ มันคือเห็ดขม ว้าย ขี้น้อยบักหลาย น่ะ ฝนมันตกห่ำ มันก็เลยขึ้น อีดีอยู่ แสดงว่ามันสิออกอยู่ตัวเฮาบ่เห็น ดอกน้อย
ใช่ มันใบไม้ใบอะไรบังด้วย
มันสีเดียวกัน
แม่ก็จะเดินเลยไปแล้วแหละ เราก็ได้
มันซุ่ม มัน
เออ แถวนี้มันจะเป็น
บ่ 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 ออก แต่ว่ามันดอกน้อย บ่ มันดอกน้อยๆ อยู่ มันหัวก็ออก แสดงว่ามื้อเช้าเขา
ตกจะยุ่งเลย
ดอกน้อยไปเบิดเลย มันฟ้องที่เฮาไปเอาปีกายก็สิออก เพราะว่ามันซุ่ม
โอ้โห
ตากล้องเจ้า มีฮอยเขี่ยเห็ด
หมายถึงมีคนมาหาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
เขาเจ้าหาเห็ด เขาหายามเช้า ขาเป๋
ขาเป๋ก็ยังมา
เป๋ก็อยากมา เป๋บอกเป๋ไหว ไม่ได้เห็นแบบนี้
อะไรอะ
เป็นหยัง เป็นอีหยัง
เลือดไอติมก็ติด
เออ เป็นอีหยัง เป็นหยัง หยังหาเห็ด มาห้อยเขี่ย ห้อยเขาเจ้าเขี่ย
ฮะ
ห้อยเขาเจ้าเขี่ยเห็ด สิย่างกลับคืนทางนี้ เพราะว่ามันสุดแล้ว ที่จริงนี่ก็สิมีเด้ แต่ว่ามันหก
นะครับ แห้ง
ฮะ
มันแห้ง
มันแห้ง ใช่ โอ้ นี่เลย อาทิตย์ที่แล้วมันออกคัก จั่งเห็นอยู่ ต้องเห็นเป็นตาฝาด มีตาด้วย เป็นตามี ทำไมมันแห้งขนาดนี้
นั่นแหล้ว คือสิบ่มีหรอก
แม่น เลือดเอี้ยจริง ถือเกือบ ไม่คือ ไม่คือ มันแห้งจริง
แม่
แม่ แม่
มันย่างไปทางไหนล่ะ
ได้สองหัว ยายเอื้องจะถึงแล้ว มานี่ติ
เอ้า หนูที่ไม่กลับมาแล้วเหรอ
แม่น 20 นาทีว่าซั่น
อ๋อ กลับไปถึงพอดี อ๋อ ทางนี้ก็บ่มีติ
สิพาไปอีกป่าหนึ่ง ไปป่าโคก อบต. แตว
ถือว่าเป็นแบบครั้งแรกเลยใช่ไหม พ่อแม่หนูกับพ่อแม่พี่มาเจอกัน
งูตัดหน้ารถยายเอื้องล่ะ ขี่รถมาอีกละ
บ่ นี่ย่างกลับเป็นบ่นี่ สรุปผลปฏิบัติงาน
แห้ง
ป่ามันแห้งโพด
ยายจอนก็บ่เห็นพร้อม ตอนนี้จักอยู่ไส
ครับ ก็หาเท่าที่ได้ เดี๋ยวสิไปหาอีกป่าหนึ่ง
คันได้มาถิ่นมันแล้วน่ะ ไปมันครบสู่โคกโลด หยุดมื้อหนึ่งเอาให้คุ้ม แต่ตอนนี้คือแม่เขาไปไส
เดี๋ยวต่อพาร์ทหน้า พาร์ทนี้เดี๋ยวตัดไปก่อน เดี๋ยวโซนนี้ปิดกล้องไปก่อนโซนนี้ เดี๋ยวสิไปอีกหม่องหนึ่ง ไปครับ พ้อกันพาร์ทหน้า